สวัสดีครับ มาเลยอีกสอง
มาเลยครับ
มาเลยอีกสอง
น้องต่อแล้วครับผม
น้องต่อมาเลย และแน่นอนกลัฟคณาวุฒิ ทักทายกันหน่อยทักทายกันหน่อยอย่างเป็นทางการเลยนะอย่างที่บอกนี่เรารับชมผ่านทางไลฟ์กันด้วยนะครับก็แชร์ไลฟ์นี้กันเยอะและ2แฮชแท็กที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ไม่อยากให้พลาดกันเลยกับทุก moment ความพิเศษที่คุณเป้เชิญทักทายทุกคนวันนี้มากันแน่นมากๆเลยครับ
ขอบคุณแบมมากค่ะ ก็ก่อนอื่นไปขอเป็นตัวแทนเนสกาแฟและบริษัทเนสเล่นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนแล้วก็สวัสดีแขกผู้มีเกียรติตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่ค้าของเรานะคะ สื่อมวลชน แล้วก็ครอบครัวเนสกาแฟวันนี้ ไม่ว่าจะอยู่ที่นี่หรือว่าอยู่ทางบ้าน ก็ขอบคุณทุกคนมากที่สละเวลามาร่วมกับเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
คุณพี่เป้ครับพี่ณเดชน์เชิญเลยครับ
ก็สวัสดีแฟนๆทางไลฟ์ด้วยนะครับ ก็วันนี้ตื่นเต้นมากครับรับรองว่าเรามีกิจกรรมมีเรื่องราวดีๆมามอบให้กับทุกคนแน่นอนครับผม
พี่ต่อเชิญครับ
สีแดงอยู่ไหนครับมา สีแดงอยู่ไหนสีแดงอยู่ไหน
สีแดงอยู่ไหนสีแดงอยู่ไหน
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ว่าจะที่งานนี้ผู้ใหญ่ที่น่ารักครอบครัวของเราทุกท่านนะครับผมแล้วก็รวมถึงทางไลฟ์ด้วยก็เดี๋ยวเราจะเป็น session แบบจริงจังขึ้นเล็กน้อยแต่สบายอยู่ครับ
แน่นอนครับครับครับ
ครับผมก็สวัสดีทุกคนในงานนี้ก่อนเลยนะครับผมและสวัสดี พี่ๆแฟนคลับทุกๆคนที่รับชมไลฟ์นี้อยู่ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เรามาเรียกว่ามอบความรู้ให้ได้ไหม อ่ะเรียกว่ามาแชร์แล้วกันมาแชร์ประสบการณ์ตัวเองให้ทุกคนได้รับฟังกันแล้วกันครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ได้เลยครับงั้นเข้าเรื่องกันเลยขออนุญาตให้พี่เป้ได้เล่าให้ฟังถึงแคมเปญสุดยิ่งใหญ่ที่คอกาแฟคือรอคอยในทุกๆปีครับ Nescafe Day 2023 ครับ
ใช่ค่ะก็เหมือนกับที่แบมบอกนะจริงๆแบมอยู่กับเรามาหลายปีแล้วก็ทุกๆวันที่ 1 ตุลาค่ะจะเป็นวันกาแฟสากลนะคะหรือที่เมืองไทยเราเรียกกันว่าเป็นเนสกาแฟเดย์นะคะแล้วก็เนสกาแฟเนี่ยอยู่คู่คนไทยมาถึงกี่ปีคะให้ทาย
หลายปี 50 ปีก็คือเกิดมาก็คือได้ยินคำว่าเนสกาแฟแล้ว
50 ปี ใช่เกิดมาก็คือรู้จักเนสกาแฟเลยนะคะก็เป็นที่นิยมซึ่งการได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้บริโภคค่ะเกิดจากที่เราทุ่มเทใส่ใจนะคะแล้วก็ปีนี้พิเศษกว่าทุกปีเลยเดี๋ยวเราจะมาเล่าว่าพิเศษกว่าทุกปีไงแล้วก็เราฉลองปีนี้เนี่ยเร็วกว่าวันกาแฟสากลซึ่งจริงๆอย่างที่แบมบอกไปเราจะมีทุกวันที่
ได้เลยครับ
1 ตุลานะคะแต่ปีนี้เราจัดพิเศษเร็วขึ้นซึ่งเดี๋ยวเราจะบอกว่าทำไม
มางั้นเข้าเรื่องถึงเรื่องของความพิเศษของ
รู้กันนะคะเนสกาแฟเนี่ยเรารณรงค์เรื่องการปลูกหรือว่าเกษตรแบบยั่งยืนคนก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะคำว่าเกษตรแบบยั่งยืนเนี่ยมันคืออะไรนะคะ มันเป็นเรื่องง่ายๆนะคะแบบมันเหมือนเรามีความรัก ถ้าเราจะรักใครสักคนใช่ไหมคะเราก็อยากจะให้ความรักนั้นยั่งยืน
ครับผม
เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้การเกษตรที่เราพยายามมุ่งมั่นเนี่ยนะคะมีความยั่งยืนเนี่ยเราก็มีการทำในหลาย ๆ ภาคส่วนด้วยกันค่ะ
หลายๆภาคส่วนเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราทำขึ้นเรามีทั้งกิจกรรม เรามีทั้งคลิปให้ได้เห็นกันนะครับ
ใช่
แล้วก็จะเห็นภาพเลยว่า
ใช่
เอ๊ะ regenerative agriculture เนี่ยมันคืออะไรครับ
ใช่ซึ่งวันนี้เราพิเศษอย่างที่บอกคือเราเชิญทุกคนนะคะมาปลูกต้นไม้กับเรา
อ่าฮะ
ซึ่งการปลูกต้นไม้ทุกคนอาจจะแบบเริ่มรู้สึกว่าเราปลูกต้นไม้กันมานานแล้วแต่จริงๆแล้วมันคือการปลูกต้นไม้แบบยั่งยืนนะคะ
อ่าฮะ
คุณผู้ชมทางบ้านสามารถปลูกกับเราได้ผ่านออนไลน์เดี๋ยวเราจะมี QR code ที่สแกนตรงนี้นะคะแล้วก็อย่างที่บอกที่เมื่อเช้านี้น้องๆได้เริ่มปลูกต้นไม้กันไปแล้วต้นไม้ทุกต้นที่เราปลูกวันนี้ค่ะเราจะนำไปปลูกจริงในสวนกาแฟที่จังหวัดชุมพร
ครับ อ๋อ
นะคะเพื่อแล้วก็ส่วนหนึ่งของต้นไม้เนี่ยเราจะมอบให้สำนักงานทรัพยากรธรรมชาตินะคะเพื่อเอาไปปลูกแล้วก็สร้างเกษตรแบบยั่งยืนต่อไปด้วยค่ะ
ครับ งั้นไม่ต้องห่วงเลยนะใครที่รับชมผ่านทางไลฟ์แล้วรู้สึกว่าเอ้ยอยากมาปลูกเองจริงๆเนสกาแฟช่วยในการให้เราปลูกได้จริงๆด้วยนะครับขอให้ทุกท่านได้ขยับขึ้นหน้าสักเล็กน้อยนะฮะช่างภาพจะได้เก็บภาพได้สมบูรณ์ที่สุดประมาณนี้เลยนะฮะขอบพระคุณมากๆที่พี่เป้บอกนี่คือชื่อของตัวเองได้ด้วยเหมือนกัน
ใส่ ใช่ค่ะก็จะมีชื่อกาแฟของเราชื่อต้นไม้ของเราก็เราก็จะรู้สึกภูมิใจที่ค่อยๆเห็นเขาเติบโตขึ้นนะคะ
ดีเลยครับผมซึ่งเดี๋ยวมีกิจกรรมบนเวทีให้ได้ร่วมทำกันอย่างแน่นอนแต่ก่อนอื่นเลยขอถามครอบครัวเนสกาแฟทุกๆคนก่อนเลยนะครับว่าเป็นไงบ้างอยากฟังมุมมองครับถึงเรื่องของความสำคัญของความยั่งยืนทั้ง3คนรู้สึกว่ามันสำคัญยังไงครับความยั่งยืน พี่แบร์ครับ
ความยั่งยืนก็สำหรับผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการที่เรามี สิ่งแวดล้อมที่ดีนะฮะมีอากาศที่ดีนะครับมีป่าที่สมบูรณ์แล้วก็ สิ่งมีชีวิตเนี่ยอยู่ร่วมอาศัยกันแล้วก็พึ่งพาอาศัยกันได้ที่สำคัญคือความยั่งยืนจะไม่เกิดขึ้นครับถ้าสมมติว่ามันจบแค่รุ่นเราแต่ถ้าเราสานต่อไปให้ generation ต่อๆไปอันนี้ถึงจะเรียกว่าความยั่งยืนที่สมบูรณ์ ครับ
ปรบมือกับพี่แบร์ด้วยนะฮะเพราะว่า อยู่ในช่วงของการสร้างครอบครัว ใช่ไหมฮะ
ครับผม
คือแบบว่านึกถึง generation ต่อไป
ใช่
โอเค
ใช่ วันนี้
<laughs>
ยินดีด้วยฮะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับผมเพิ่งสดๆร้อนๆไปนะฮะขอบพระคุณมากๆพี่ต่อล่ะ
ครับ
เรื่องของความยั่งยืน
ในมุมผมเสริมจากของพี่แบร์ต่อไปอีกหน่อยแล้วนะครับเพราะว่าจะซูมเข้าไปให้ลึกอีกนิดนึงก็คือผมรู้สึกว่าความยั่งยืนเนี่ยนอกจากมันจะไปได้สู่รุ่นต่อๆไปแล้วอ่ะ มันควรจะยั่งยืนตั้งแต่ต้นน้ำไปถึงปลายน้ำได้ คือจริงๆแล้วมันหมายถึงว่า ในความยั่งยืนมันไม่ควรเฉพาะชนชั้นใดชนชั้นหนึ่ง มันควรจะตั้งแต่ต้นจนจบอะไรอย่างเงี้ย ใช่ผมรู้สึกว่าสิ่งนี้ก็เป็นอีกสิ่งที่น่ามองแล้วก็ผมรู้สึกดีที่ได้ร่วมงานกับเนสกาแฟทุกครั้งที่เราสัมผัสได้ว่าเขาดูแลมาตั้งแต่ต้นน้ำแล้วก็มีปลายน้ำที่สมบูรณ์แบบให้เรา
ปรบมือกับพี่ต่อฮะนี่ เฮ้ยจริงนะนี่เริ่มครอบคลุมแล้วคือหมายถึงไปถึง generation ต่อไปที่พี่แววพูดถึงแล้วก็ซ้ายมือขวามือนะครับต้นน้ำปลายน้ำอ้าว
เดี๋ยวกลัฟนี่มาทางเอียงนะ
<laughs> รอฟังเลยรอฟังเลยพี่กัฟ
ครับผมก็
ไม่ต้องกดดันไม่ต้องกดดัน
สำหรับผมนะครับผมรู้สึกว่าความยั่งยืนเนี่ยนอกจากจะยั่งยืนแบบที่พี่แบร์พี่ต่อพูดแล้วเนี่ยการที่เราจะยั่งยืนได้เนี่ยเราต้องยั่งยืนอย่างมีความสุขและมีคุณภาพด้วยครับผมเลยรู้สึกว่าการที่เรารักษาสิ่งต่างๆสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยเพื่อส่งต่อไปให้รุ่นลูกรุ่นหลานของเราเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการส่งต่อความยั่งยืนให้กับรุ่นต่อๆไปด้วยครับผมมันก็เลยรู้สึกว่าการที่เรามีความหลากหลายทางชีวภาพหรือว่ามีทั้งป่าระบบนิเวศที่สมบูรณ์เราเริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการส่งต่อความยั่งยืนไปให้รุ่นต่อๆไปได้ด้วยครับผม
เออ อ่าฮะ อ่าฮะ ปรบมือกับพี่กลัฟด้วยจริงๆนะความสุขนี่คือใช่เลยเป็นไงภูมิใจภูมิใจ พี่ลูกบอลว่าไง
มีคนให้ท้ายอยู่ครับ
ไม่เคยได้ท้ายอยู่ แต่มันคือเรื่องจริงนะมันจะไม่มีทางยั่งยืนได้ถ้ามันไม่มีความสุขถ้าไม่มีความสุขเราก็ทำไม่ได้นานใช่ไหมครับ
ต้องครับผม
งั้นในกระบวนการนี้มันต้องมีความสุขอยู่ในทุกๆฝ่ายทุกภาคส่วนนะครับแล้วทั้ง3ท่านมีการลงมือทำมีการ take action ยังไงบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องของความยั่งยืน
ผมว่าง่ายๆครับก็เริ่มต้นที่เราเลือก สินค้าหรือบริการที่ รักษาโลกลดขยะลดมลพิษลดมลภาวะให้กับโลกของเรา
อ่าฮะ อ่าฮะ
ง่ายๆก็ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก
อะไรแบบนี้
นะฮะไปช้อปปิ้งไปตลาดไปซื้อของก็ใช้ถุงผ้าแทนหรือว่าจะเลือกเป็นเนสกาแฟเป็นแอนด์บลูก็ได้เพราะว่าบรรจุภัณฑ์ของเราเนี่ยรีไซเคิลนะครับผมแล้วก็เป็น monostructure เอามาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้อีกนะเพราะฉะนั้นก็เนี่ยครับเป็นอีกทางหนึ่งช่วยลดขยะกับโลกได้ด้วยครับ
เออ เออ เยี่ยมมากขอบคุณพี่แบร์ครับพี่ต่อสานต่อในเรื่องของความยั่งยืนยังไงครับ
สำหรับผมผมว่า ย้อนกลับไปที่คำถามเรื่องการลงมือทำผมว่าสิ่งนี้สำคัญที่สุดแต่พอพูดถึงการลงมือทำอ่ะ มันไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นอะไรที่มันใหญ่โตหรือเกินมือเราครับผมว่าจริงๆแล้วคนเราทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่าความยั่งยืนทำยังไงสุดท้ายมันคือย้อนคำถามไปว่ามันแค่ลงมือทำนั่นแหละและไม่ต้องมองไปไกลค่ะ
อืม
เอาแค่รอบตัวเนี่ยทำพร้อมกันทุกคนเมื่อมันกลายเป็นมหภาพยังไงการเปลี่ยนแปลงก็ต้องเกิดขึ้น
มหภาพก็มานะฮะใช่เลยใช่เลยแบบแมคโครเลยอ่ะทุกคนทำแล้วมันก็จะกลายเป็นทำร่วมกัน
ใช่
เยี่ยมมากครับพี่ต่อครับ
เดี๋ยวเนสกาแฟกลับมานะฮะแป๊บหนึ่งฮะช่องไม่มีช่องไม่มี
โอเคโอเคโอเค
ครับ
เลคเชอร์อยู่
ครับ
โอเคโอเคพี่กราฟครับ
ครับผมเอาเป็นวิธีและกันวิธีการที่ทำให้โลกของเรามีความยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนะครับผมเลือกเป็นวิธีการปลูกต้นไม้แล้วกันเพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ basic แต่ทุกคนเนี่ยสามารถลงมือทำได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนอยู่ที่บ้านมีพื้นที่หรือไม่มีพื้นที่เนี่ยต่อให้คุณอยู่คอนโดคุณก็สามารถปลูกไปที่ระเบียงได้ครับผมเลยรู้สึกว่าการที่เรายิ่งปลูกต้นไม้เนี่ยคนละต้นคนละต้นเนี่ยมันก็ยิ่งจะสร้างความหลากหลายทางชีวภาพให้มากยิ่งขึ้นแล้วก็จะทำให้ระบบนิเวศของบ้านเมืองเราเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นด้วย
นี ก็ตรงตามคอนเซ็ปต์ของเราในปีนี้ของ Nescafe Day 2023 ในเรื่องของการปลูกต้นไม้ปลูกความยั่งยืนนั่นเอง ซึ่ง
อ๋อ
ยังไงครับ
มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อกี้อยากชอบเลย
งั้นผมเอา ตะเคียนทองแล้วกัน
ดีไหมฮะดีไหมฮะ
ใช่เพราะว่าตอนเช้าผมปลูกสัตว์ดาวเทียมไป
ฝั่งนี้เห็น
จริงไหมอ่ะ
ใช่ครับพี่
โอเคเรา cross กัน
อ่ะงั้นครอสเข้าประจำที่ได้เลยครับ
ได้ครับ
เชิญเลยครับ มา นี่ มาเลยนี่เราปลูกกันจริงๆปลูกกันสดๆเลยนะครับ เชิญเลยครับหลักการก็คือง่ายมากๆเพียงแค่ย้ายต้นไม้ลงกระถางอย่าลืมเอาถุงพลาสติกออกก่อนด้วยนะครับแล้วก็ย้ายลงกระถางนะครับซึ่งทำมาจากวัสดุธรรมชาติสามารถย่อยสลายได้ด้วยครับอย่างที่บอกครับเนสกาแฟเก็บทุกรายละเอียดจริงๆครับเอาออกจากถุงพลาสติกก่อนนะเยี่ยมเลยครับประมาณนี้ แล้วก็อย่างที่พี่เป้บอกเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับว่าคือมันคือการเกษตรแบบ regenerative agriculture จริงๆครับที่ 4 ต้นนี้นะครับไม่ใช่ว่าเราเลือกมาแบบ random นะครับแต่เป็น 4 ต้นที่ให้ร่มเงาในสวนกาแฟ นะครับแล้วก็มีการแบบคลุมดินแล้วก็กักเก็บความชุ่มชื้นของดินของน้ำในสวนด้วยนะครับอาศัยแล้วก็ยั่งยืนไปด้วยกันแล้วก็มีความหลากหลายทางพืชพันธุ์หลากหลายทางชีวภาพด้วย ซึ่งก็อย่างที่บอกเองครับเมื่อสักครู่นี้ว่าเราไม่ได้เพียงแต่แค่ปลูกโชว์ตรงนี้แล้วก็ ไม่ได้นำไปไหนนะครับไม่นะครับเราจะนำต้นไม้ไปปลูกที่บริเวณสวนกาแฟในจังหวัดชุมพรนะฮะ แล้วก็ส่งมอบต้นไม้ ส่วนหนึ่งนะครับให้กับสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ดีมากๆเลยจริงๆนะฮะเป็นยังไงบ้างครับแต่ละท่านขออนุญาตซูมอินเข้ามาหน่อยนะฮะ
ไม่ค่อยเหลือครับ
ไม่ค่อยเหลือนะฮะ
เพราะผมเด็ดครับ
นี่ พัดงง อ้าวโอ้
อันนี้คือเพิ่ง get กันเหรอครับ
มันแหลกไป5 วิ
เพิ่ง get กันเหรอครับ
พี่กาวบอกว่าเราระวังใบไม้ที่บ้านร่วงนะฮะเพราะอะไรฮะ
เพราะผมเด็ดครับ
ชวนเลยนะครับใครที่เดินผ่านไปผ่านมาเรามี QR code อยู่เต็มงานเลยนี่คือ QR code ที่จะพาไปที่ Microsite สามารถเลือกได้ตามขั้นตอนแบบนี้ได้เลยนะครับเลือกต้นไม้ ชนิดที่คุณอยากที่จะปลูกครับและ Nescafe จะทำให้มันเกิดขึ้นจริงจะ take action ให้จริงครับแล้วก็เหมือนที่พี่แบร์บอกนะนี่แหละเราก็เพียงแค่เลือกใช้ผลิตภัณฑ์หรือแบรนด์ไหนที่ใส่ใจในเรื่องของความยั่งยืนในเรื่องของสิ่งแวดล้อมซึ่ง Nescafe ทำมาอย่างเต็มเปี่ยมพี่เป้บอกทำมาเป็น10 ปีแล้วด้วยทำมาโดยตลอดครับ เรียบร้อยไหม ทุกคนเรียบร้อยนะฮะเยี่ยมมาก อ๋อเราเขียนชื่อ ชูขึ้นมาถ่ายรูปกันสักกลุ่มกริบหนึ่งนะฮะเชิญเลยครับนี่ น่ารักมาก น่ารักมากเห็นกันทั่วหน้าผ่านจอนี้ด้วยเลยนะครับใครที่รับชมผ่านทางไลฟ์ขอบคุณมากๆดูจนจบไปเลยนะทุกคน นี่แหละกับ session น่ารักน่ารักในวันนี้นะครับตามคอนเซ็ปต์ของ Nescafe Day 2023 ปีนี้ชง Nescafe ปลูกความยั่งยืนครับ สุดยอดปรบมือดังๆให้กับทุกคนด้วยกับกิจกรรมนี้นะครับครอบครัวเนสกาแฟทั้ง3ครับและท่านบริหารพี่ปุ๊เป้นะครับขอบพระคุณมากๆเลย ขอบพระคุณมากๆครับเชิญวางได้เลยนะอย่างที่บอกเดี๋ยวเนสกาแฟนำไปปลูกให้จริงๆนำไปปลูกให้จริงๆเลยนะครับเชิญพี่ๆทีมงานได้เลยครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
นี่ ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยกับกิจกรรมนี้เชิญชวนครับสแกน QR code กันได้เลยหรือว่าที่ดูผ่านทางไลฟ์ pin ไว้เลยครับเรามี microsite ที่ pin ไว้อยู่กดเข้าไปได้เลยแล้วก็ทำตามกิจกรรมแบบนี้ขั้นตอนง่ายมากๆ
แล้วเราจะเห็นชื่อเราด้วยนะคะ เราก็จะรู้ว่าต้นที่เราปลูกเนี่ยการพัฒนาการเติบโตของเขาไปถึงไหนแล้ว
โอ้เยี่ยมมากๆเลยจริงๆนะฮะมาต่อกาแฟแล้วก็ปลูกความยั่งยืนทั้ง3ท่านมีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายไหมครับพูดถึงผลงานของตัวเองได้ด้วยเช่นเดียวกัน เชิญเลยนะฮะ
ก็ฝากเนสกาแฟไปด้วยสำหรับใครที่รักกาแฟเพราะว่าโอเคใกล้แล้วจะเป็น วันกาแฟโลกวันที่1 ตุลาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็
ใช่ครับ
ถ้ารักกาแฟก็ต้องรักโลกด้วยเพราะฉะนั้นอย่าลืมเนสกาแฟนะครับ Blend and Brew นะฮะที่แบบว่าทุกคนสามารถที่จะช่วยรักโลกดูแลโลกของเราได้ด้วยครับ
ขอบคุณพี่แบร์ครับพี่ต่อ
สำหรับผมก็ข้ามงานผมไปก่อนเลยนะ เพราะว่ารอบที่แล้วผมฝากงานตัวเองไปแล้ว ก็มาถึงฝากเนสกาแฟต่อทุกๆคนนะครับอาจจะออกมาจากความยั่งยืนนิดนึงแล้วกัน
โอเคเลย
แค่รู้สึกว่าทุกคนน่าจะสัมผัสได้ว่าทุกๆปีที่เนสกาแฟเติบโตมาเรื่อยๆอ่ะ มันปฏิเสธไม่ได้ว่ามันใช้คำอื่นไม่ได้นอกจากคำว่าผู้คนไทยจริงๆ และ ถ้าทุกคนสังเกตในทุกๆงานที่แม้แต่กระทั่งผมมาหรือไม่มาก็ตามนะทุกงานที่เนสกาแฟ launch ออกมาไม่ว่าจะโปรเจกต์ไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์หรืออะไรก็ตามอ่ะอยากให้ทุกคนที่ได้มาอีเวนต์แห่งนี้หรือใครที่ได้ดูอยู่ตอนนี้สัมผัสได้ว่า เนสกาแฟรักพวกคุณมากเพราะเขาไม่เคยดูถูกพวกคุณเลยทุกครั้งคือเขาจะคิดถึงงานที่มันแบบ ปังสุดๆดูมี meaning สุดๆออกมาเอ็ดพร้อมกับ New Educate อะไรบางอย่างเสมอก็เลยรู้สึกว่า เราสนับสนุนกันไปแบบยาวๆนะครับ
นี่50 ปีแล้วอีก50 ปีกันไปเลย
น่าให้พี่ต่อมาพูดปิดนะครับ
ทำไมเรายืนกันตำแหน่งนี้
โอ้โหพี่พูดซะดีเลยอ่ะ
เราก็มาสายแบบเขามาสายเรามาสายน่ารักได้
เอาผมง่ายๆ ผมง่ายๆครับผมอ่ะผมกลับไปเรื่องความยั่งยืนแล้วกันครับผมก็ขอฝากแล้วกันไว้แล้วกันครับผมเรื่องการรักษาความยั่งยืนนะครับผมก็เป็นการรักษาเหมือนเป็นการรักษาทรัพยากรต่างๆนะครับผมรักษาสิ่งแวดล้อมต่างๆเพื่อทำให้รุ่นลูกรุ่นหลานของเราเนี่ยเขามีทรัพยากรที่ดีแล้วก็มีคุณภาพใช้ต่อๆไปแล้วกันครับผมหรือว่าใครที่ไม่รู้จะเริ่มต้นไงง่ายๆเลยครับผมอุดหนุนเนสกาแฟครับผม
ถูกต้องแล้วและนี่คือครอบครัวเนสกาแฟนะครับและท่านบริหารคนสำคัญครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง4คนด้วย
ครับ
ขอบพระคุณพี่เป้ครับขอบพระคุณครับณเดชน์ คูกิมิยะ ต่อธนภพ กลัฟคณาวุฒิ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากๆเรียนเชิญได้เลยนะครับเรียนเชิญเลยนะครับผม ขอบพระคุณ